รีวิวที่จริงใจ test โอสว่านสิบรุ่นขายดี ทั้งเจาะปูน เจาะเหล็ก เจาะไม้ ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ ขันสกรูจับเวลาดูทั้งความเร็วและความแรง ผมเลือกมา สิบ รุ่นที่ขายดีในแอปต่างๆ มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน และยังมี osuka ที่เป็นแชมป์จากคลิปที่แล้ว ผมจะแยกเป็น สาม ตอน คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป รุ่นที่ชนะในตอนนี้ ไปแข่งต่อกับอีก สาม รุ่นในตอนต่อไป ในตอนนี้จะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ มาทำความรู้จักกับสว่านแต่ละรุ่นแต่ละย่อกันเลยครับ ตัวแรก osuka รุ่น Ocsd แปดศูนย์สอง ระบุแรงบิด หกสิบห้า นิวตันเมตร ทำมาในโทนสีเทาดำ หัวจับดอกเป็นเหล็กแบบคลิกล็อกจับได้สูงสุด สิบ มิล ด้านหลังมีแผ่นแม่เหล็กสำหรับติดหัวสกรูหัวน็อตต่างๆ มอเตอร์เป็น brushless ในชุดให้แบตมา สอง ก้อนขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สอง แอมป์ ที่ชาร์จจะเป็นแบบแท่น ของแถมตามภาพ รุ่นนี้จะมีการรับประกัน หก เดือน มีใบรับประกันจากศูนย์ หก เดือนให้คู่มือเป็นแบบภาษาไทยตรงรุ่น Canlidi รุ่น ซี ไอ ดี แปดสิบ ระบุแรงบิด แปดสิบ นิวตันเมตร สาม ระบบเจาะปูนได้ หัวจับดอกขนาด สิบ มิล ใช้มอเตอร์ brushless ชุดนี้ผมสั่งมาเป็นแบบตัวเปล่าและสั่งแบตเตอรี่แยกมา ให้ที่ชาร์จเป็นแบบแท่นและของแถมก็ตามภาพเลยครับ ถัดมา Hory ที่ตัวเครื่องระบุแรงบิด ยี่สิบห้า นิวตันเมตร ด้านข้างเครื่องมีที่เก็บดอกไขควง ใช้มอเตอร์แปลงถ่าน หัวจับดอกขนาด สิบ มิลแบบพลาสติก แบตเตอรี่ให้มา สอง ก้อนขนาด สิบสอง โวลต์ ให้ที่ชาร์จแบบอะแดปเตอร์และของแถมตามภาพ ถัดมาจะเป็น Tanzu รุ่น Tz-z เก้าสิบ แรงบิดสูงสุด เก้าสิบ นิวตันเมตร ทำมาในโทนสีเขียว หัวจับดอกแบบคลิกล็อกจับได้สูงสุด สิบสาม มิล ชุดนี้ผมสั่งมาเป็นแบตหนึ่งก้อน สิบ เซลล์ ให้ที่ชาร์จแบบแท่นและของแถมตามภาพ การทดสอบรอบแรกเจาะเหล็กด้วยดอก hole saw ขนาด ยี่สิบเอ็ด มิล รอบแรก osuka แชมป์จากคลิปที่แล้วครั้งนี้จะได้กี่วิ osuka ทำเวลาได้ดีครับ ยี่สิบเก้า วินาที Canlidi หนึ่งนาที สิบสอง วินาที ต่อไป Hory Hory มอเตอร์หยุดการทำงานไม่มีแรงเจาะสรุปเจาะไม่ได้ ต่อไป Tanzu T Z Z เก้าสิบ Tanzu ถือว่าเจาะเร็วครับใช้เวลาไป สี่สิบหก วินาที ต่อไปมาดูตารางสรุปการทดสอบ ทดสอบความเร็วในการเจาะปูนด้วยดอกขนาด สิบสาม มิล ผมใช้ดอก สิบสาม มิลนะครับ ผมขึ้นข้อความด้านบนผิด ใช้โหมดเจาะปูนความเร็วรอบเบอร์สอง และไปดูกันว่าแต่ละตัวจะใช้เวลากี่วิในการเจาะลงไปลึก แปด เซน ตัวแรกไป osuka osuka ใช้เวลา สามสิบสี่ วินาที ต่อไป Canlidi Canlidi ใช้เวลา สามสิบสี่ วินาที ถัดมา Hory Hory เจาะปูนก็มีการหมุนหยุดหมุนหยุดนะครับ ต้องปล่อยและกดสวิตช์ใหม่ถึงจะกลับมาหมุนอีกครั้ง ก็ด้วยแรงบิด ยี่สิบห้า นิวตันเมตร และใช้มอเตอร์แปลงถ่าน เลยมีกำลังไม่พอ Tanzu T Z Z เก้าสิบ Tanzu แบตตัดนะครับ เจาะไปได้ครึ่งหนึ่ง แบตเตอรี่ทุกตัวก็ชาร์จไว้เต็มก่อนจะนำมาทดสอบนะครับ ก็ตั้งแต่ อี พี แรกก็ยังไม่ได้รับการชาร์จเลย Tanzu แบตหมดไปแล้ว มาดูตารางสรุปการทดสอบ ทดสอบเจาะไม้ด้วยดอกขนาด ยี่สิบสี่ มิล โหมดเจาะความเร็วรอบเบอร์หนึ่ง เจาะไม้ที่มีความหนา สิบ เซนจนทะลุ osuka ตัวนี้คนเชียร์เยอะจากคลิปที่แล้ว ที่ผมรีวิวไป เก้า ตัว รอบแรกใช้เวลา สิบห้า วิ รูที่สองใช้เวลา สิบสาม วิ รูที่สองใช้เวลา สิบสี่ วิ ต่อไป Canlidi รอบแรก สิบห้า วินาที มาเจาะกันอีกรู รอบที่สอง สิบเก้า วิ ผมจะเจาะสามครั้งและมาดูครั้งที่สามกัน ครั้งที่สามใช้เวลาไป สิบหก วินาที ต่อไป Hory ผมก็พยายามอยู่หลายครั้งนะครับ สรุปเจาะไม่ได้ ต่อไป Tanzu Tz-z เก้าสิบ Tanzu รอบแรกได้ สิบหก วิ รูที่สองก็ใช้เวลา สิบหก วิเช่นกัน รูที่สามใช้เวลา สิบเจ็ด วิก็ถือว่าความเร็วคงที่ มาดูตารางสรุปผลการทดสอบ ต่อไปใช้ดอกเจาะไม้ขนาด สิบหก มิล เจาะไม้ลึก เก้า นิ้ว ใช้โหมดเจาะความเร็วรอบเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม ตัวแรกไป osuka osuka ใช้เวลาไป สามสิบสอง วินาที ต่อไป Canlidi รูแรกเจาะเอียงไปนิดนึงครับ สรุปใช้เวลา สามสิบเก้า วินาที มาดูตัวที่สองนะครับ Hory Hory ก็ปล้ำอยู่นานครับ ทั้งถอยเข้าถอยออกสรุปเจาะไม่ทะลุสักที ตัวต่อไป Tanzu Tz-z เก้าสิบ Tanzu ใช้เวลาไป สามสิบสี่ วินาที ต่อไปก็มาดูตารางสรุปการทดสอบกัน ทดสอบความเร็วในการขันสกรูยาว สาม นิ้ว สาม ดอก ใช้โหมดขันความเร็วรอบเบอร์หนึ่ง ตัวแรกมาดู osuka osuka ทำเวลาได้ดี ต่อไป Canlidi Canlidi ทำเวลาไปได้ ยี่สิบ วินาที ถัดมา Hory Hory ก็อย่างที่เห็นนะครับ ต่อไปมาดู Tanzu Tanzu ขันได้เร็วทีเดียว มาดูตารางสรุปการทดสอบกัน สรุปผลการทดสอบ Canlidi ถือว่าน่าพอใจทุกรายการ Hory ยังแรงไม่พอ ทั้งนี้เพราะเป็นแบต สิบสอง โวลต์และใช้มอเตอร์แบบแรงถ่านธรรมดา Tanzu Tz-z เก้าสิบ ในตอนเจาะไม้ก็ทำเวลาได้ดี ตอนเจาะเหล็กก็ไม่น่าเกลียด แต่มาตายตอนเจาะปูนเนื่องจากแบตหมด ทั้ง สาม ตัวก็มี Tanzu ตัวเดียวที่แบตหมดก่อนเพื่อน ส่วน osuka ก็ทำเวลาได้ดี สมกับแชมป์จากคลิปที่แล้ว ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ชมคลิปที่แล้วก็กดลิงก์ที่ด้านล่างคลิปเข้าไปชมได้เลย และทั้งหมดนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย จากผลการทดสอบนี้ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆได้เลือกสว่านได้ง่ายขึ้น ในตอนแรกก็ผ่านไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง ไปดูรุ่นอื่นกันใน อี พี ที่ สอง กดลิงก์ด้านล่างหรือในรายละเอียดใต้คลิปได้เลย พบกับ Molita Mutianblue Boschเทียมและ osuka ที่เป็นแชมป์จากคลิปนี้ และสว่านที่ทดสอบใน อี พี นี้ หากเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปกดสั่งซื้อ เช็คราคาและดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ผมได้ใส่พิกัดไว้แล้วขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ และอย่าลืมไปชมคลิปตอนที่สอง ตอนที่สาม และสรุปในตอนที่สี่กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ